วันที่ 5 เมษายน 2564 สำนักงานประกันสังคมจังหวัดพัทลุง งานมาตรา 40 จัดโครงการ 1 ตำบล 1 หมู่บ้าน ประกันสังคมทั่วไทย จำนวน 2 หมู่บ้าน คือ 1. หมู่ที่ 5 ตำบลโคกชะงาย อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง โดยมีเจ้าหน้าที่ของสำนักงานประกันสังคม นางสาวสุวิสา รักหนู และนางสาวกนกพร สุขทอง ณ ศาลาอเนกประสงค์ หมู่ที่ 5 ตำบลโคกชะงาย โดยมีนายสานิต แก้วงาม ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 2 หมู่ที่ 12 ตำบลชุมพล อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง โดยมีเจ้าหน้าที่ของสำนักงานประกันสังคม ว่าที่ร้อยตรีหญิงสุทธิกาญจน์ ชูชุม พร้อมด้วยนางสาวพัชริดา สุวรรณมณี และนางสาวธิดารัตน์ บุญเทียบ เจ้าหน้าที่โครงการขับเคลื่อนการพัฒนาข้อมูลภาครัฐ สู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัล โดยมีนายสุนทร วรรณโก ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 12 ซึ่งผู้ใหญ่บ้านทั้งสองหมู่บ้านให้การสนับสนุนและเห็นถึงความสำคัญในการสมัครขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 อาชีพอิสระ เพื่อให้ลูกบ้านได้รับความคุ้มครองต่างๆ ซึ่งชาวบ้านทั้งสองหมู่บ้านให้ความสนใจและสมัครขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 รวมถึงมีการบอกต่อให้กับคนในหมู่บ้านและละแวกใกล้เคียง ทางสำนักงานประกันสังคมจังหวัดพัทลุง ขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้าร่วมโครงการ 1 ตำบล 1 หมู่บ้าน ประกันสังคมทั่วไทย และให้การต้อนรับเป็นอย่างดี